ผมจะมาเปิดกูนะครับขายเสื้อผ้ามือสองราคาถูกนะครับเสื้อของ Rip and Dip นะ 2,000 อันนี้เป็นเสื้อ Givenchy นะครับ 20,000 กว่าบาทนะตัวนี้ก็เป็นเสื้อ Fendi ตัวนี้ประมาณ 5,000 นะนี่คือ Hermes นะครับผมใบนี้ก็เบาๆนะครับประมาณ 150,000 นะครับตัวนี้ผมก็ขายนะครับขายถูกๆ สวัสดีครับกลับมาอีก episode นะครับกับ Patrick The One You Know นะครับก็ episode เนี่ยผมมาเห็นคอมเมนต์นะครับถามถึงเสื้อผ้าผมบอกว่าอยากจะได้เสื้อผมอะไรอย่างงี้ผมก็เลยจะมาบอกว่าเอาจริงๆนะเนี่ยเสื้อที่ผมใส่อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบของ Uniqlo นะนี่ก็บอกกางเกงแบบ Zara นะครับคือเอาจริงๆนะเสื้อผ้าผมก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกยังจะมาของผมอีกนะ <laughs> ผมก็เลยว่าจะพาเพื่อนๆขึ้นมาที่ห้องนอนผมนะครับแล้วก็จะมาดูว่าผมอะแต่งตัวยังไงอะไรยังไงแต่เอาจริงๆนะเสื้อผ้าผมไม่ได้เยอะอะไรหรอกก็พอมีบ้างแล้ววันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญด้วยนะครับ Come here
เชื่อฟังเรียกว่าเชื่อฟัง ว่านอนสอนง่าย
ลอร์ดวาก้าของเรานะครับยังไม่เคยเข้าห้องนอนผมเลยวันนี้เป็นเข้าห้องนอนวันแรกนะเนี่ยคือปกติผมก็ไม่ค่อยพาใครเข้าห้องนอนเลยนะเอาจริงๆอะไรนะ
แล้วที่เห็นวันนั้นนะ เห็นวันนั้น
ใครวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะผมจะบอกว่า ก็วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกูนะครับขายเสื้อผ้ามือสองราคาถูกนะครับอยากจะได้ตัวไหนนะครับ F ลงมาเลยและเดี๋ยวราคาผมขอตั้งทีหลัง <laughs> ไปแล้วแมวผมไปไหนเนี่ย ขอเพลงหน่อยโอ้โอ้โอ้ โอเควันนี้นะครับผมจะมาเปิดตู้ของผมนะครับ
มีใครอยู่ข้างในเปล่า มีซ่อนใครไว้เปล่า
วันนี้ผมจะมาเปิดตู้เสื้อผ้าผมนะครับ
ไปสนุกนะ ยั
ปิดดิ
งไม่ห้ามอีก
วันนี้ก็จะมาเปิดตู้เสื้อผ้าผมนะครับสดา
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาขอดู5ตัวที่ชอบดีกว่า
เชี่ยตายแล้วไม่มีชุดตัวโปรดเลยเอาจริงนะพวกเสื้อรถพวกนี้เยอะมากเลยเสื้อ F1 เสื้อ Lambo อ๋อนี่ผมชอบเสื้อตัวนี้มากครับเป็นเสื้อของ Rip and Dip นะผมเคยใส่ออก vlog เลยนะมันน่ารักดีอะไรเงี้ยคือถ้าจำแมวตัวนี้ได้นะมันคือหลอดเนิมนะครับซึ่งปกติแล้วมันคือแมวชูนิ้วกลางใช่แต่อันนี้มันออกมาตอนในวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ใช่ปะนี่พอเปิดออกมานะครับเป็นรูปหัวใจใช่ใช่ใช่คิมิโนโตะก็ตัวนี้นะครับของ Rip and Dip ผมก็ชอบมากๆตัวที่หนึ่งนะไม่แพงนะเท่าไหร่อะ 2-3 พันนึงนะ 2,000 ราวๆนั้นนะซื้อแบบร้าน IG นะครับR&D Store TH นะครับ ตัวที่2นะครับตัวนี้มันแบบเสื้อ must have อะสมัยก่อนนะครับ fuck boy ทุกคนต้องมีอันนี้เป็นเสื้อ Givenchy นะครับน่าจะแพงสุดในตู้แล้วล่ะเอาจริงๆอะตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแต่ก็จบมหาลัยมาไม่ได้นานโบอะทำอย่างกันนานมากแต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันปกติจะเป็นสีใช่ปะอันนี้จะเป็นแบบลายแบบขาวดำอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้นะตัวนี้ก็ชอบตัวนี้ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะชิวๆตัวที่3ที่ผมชอบเดี๋ยวมันอยู่ในตู้ไหนวะตู้นี้มีไหมจริงๆก็ตู้เสื้อผ้าผมก็มีประมาณ3ตู้แต่ก็ไม่ได้เต็มนะอ๋อตัวนี้ขายนะครับ พูดเล่น ตัวนี้ผมก็ชอบนะ จริงๆ แต่ก่อนชอบเสื้อสีดำอยู่แล้วแหละ แต่ว่าพักหลังๆนี่ใส่สีขาวบ่อย แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเสื้อ Fendi ใช่เสื้อตัวนี้ก็จะแพงหน่อย แต่ตัวนี้เขาไม่ค่อยใส่กันแล้วป่ะตัวนี้มันเริ่มเอาแล้ว ตัวนี้จำไม่ได้นะซื้อมาเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้ก็แบบเออ น่ารักดี Fendi นะครับ เออใช่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ แต่ก่อนนะซื้อมาเพราะมีกระเป๋า Fendi แบบว่าเป็นตาอย่างนี้นะ
ออกมาเป็นเซต
ใช่ใช่ใช่เอาให้ดูก่อนดีกว่า จริงมีช่วงหนึ่งแบบบ้า Fendi อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าชิลๆ กระเป๋าวันเนี้ยจริงๆแล้วเวลาใช้อะมันแบบต้องอย่ารูดซิปข้างหน้าไงเพราะมันคือปากนี่ใส่อย่างงี้นะครับ กับเสื้อ Fendi เป็นตาข้างหน้าก็แบบดูปัญญาอ่อนดีนะ <laughs> Patrick Fashion นะครับ อย่าไปคิดอะไรมากใส่แฟ้มใส่อะไรตอนสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยพวกหนังสือโน้ตอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้พวกเป้พวกเนี้ยไปเรียนมากกว่า แล้วก็นี่นะครับ อันนี้ผมก็ใช้ไปเรียน นี่คือ Hermes นะครับ ดูสีคือแบบซื้อไม่ได้ไงวะแต่ก่อน คืออันนี้นี่
เฮ้ยคุณก็แฟชั่นเหมือนกันเนี่ย
ไม่สมัยก่อนใช่ป่ะไปเรียนน่ะก็จะใส่เสื้อเชิ้ตขาวใช่ป่ะแขนสั้น
อ่า
แล้วก็จะใส่กับใช้กระเป๋าอย่างงี้เพราะมันใส่ A4 ได้ แล้วก็ใส่แล็ปท็อปใส่อะไรอย่างงี้ได้นะ ก็ถือว่าดีนี่ใช้แบบลุยมากเลยนะ คือนั่งเรียนในห้องอ่ะนึกออกใช่ป่ะเก้าอี้เลคเชอร์มันจะไม่มีที่วางกระเป๋าใช่ไหมผมก็วางพื้นเลย
สงเหลือ
เหลือครับน้องๆไอ้ตัวเนี้ยไปซื้อที่ฝรั่งเศส มันมีอยู่ประมาณ 3 ใบ มีสีฟ้าแล้วก็สีนี้นะ แล้วก็สีน้ำตาล ผมก็ถามคนขายว่าอันไหนเข้ากับผมสุด คนขายบอกสีน้ำตาล แต่ผมบอกเออเอาใบนี้ดีกว่า <laughs> แล้วจะถามทำไมวะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ F มาได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยตั้งราคาทีหลัง โอ้ อันนี้เป็นกระเป๋าที่แบบผมชอบที่สุดเลย คือใบนี้เลยนะครับ อาจจะเห็นว่าเฮ้ยกระเป๋าอะไรวะแบบเขาแถมมาให้หรือเปล่าจริงๆไม่นะ ไอกระเป๋าใบเนี้ยผมเคยถ่ายในคลิป Lamborghini ของผมอะตอนนั้นที่ผมเคยทำนะครับ คืออันนี้เนี่ยมันเป็น custom made เลย คือมาจากโรงงานอิตาลีเลยนะครับ หนังที่ใช้เนี่ยคือมันจะเป็นหนังเดียวกันในรถเลย อย่างเช่นตรงเนี้ยจะเป็นหนัง Alcantara นะครับ stitching ก็จะเหมือนกันเด๊ะเลย แล้วก็หนังตรงนี้ก็เป็นหนังเบาะนะครับ วางไว้ในรถเนี่ยคือหนังมันเหมือนกันเลย custom made ใบนี้ก็เบาๆนะครับประมาณ150,000นะครับ ดูไม่มีอะไรนะ แต่ว่าของมันต้องมีครับ คือชอบมากชอบมาก ส่วนใบนี้นะครับ ใบนี้เรนาโซให้มานะครับ ฟรีดู stitching เหลือง อันนี้เรนาโซให้มา อันนี้ซื้อ เออแล้วก็มีแบบ Louis Vuitton Keep All อะไรอย่างเงี้ยนะวัยรุ่นชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ Louis Vuitton แล้วมันทนด้วย แล้วดู เฮ้ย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 ตอนนี้แมวผมกำลังจะทดสอบโซฟานะครับ อันนี้นะครับเป็นโซฟาของ Design Delivery มันจะเป็นผ้าแบบกันแมวข่วนนะลองไปถามเขาดูได้นะ เนี่ยแมวข่วนไม่ได้ test ให้ดูเลย ดู ฮ่าฮ่าข่วนไม่เข้าเป็นไงล่ะ ข่วนไม่เข้า ส่วนตัวนี้นะครับ F มากันได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ขายนะครับ ขายถูกๆ มีใบ certificate ด้วยนะครับ โอเค ต่อต่อต่อ ต่อไปตัวที่
สี่
4 นะครับเอาตัวสีขาวบ้างดีกว่า เอา Essentials นี่ก็ได้ ตัวนี้ผมก็ชอบนะ เอาจริงๆ แบบว่าตัวนี้ไม่ได้ซื้อเองด้วย มีคนซื้อให้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วครับว่าเขาไปอยู่ไหนนะครับ เป็นแบบ oversize สมัยก่อนเนี่ยผมจะเป็นคนไม่ใส่เสื้อ oversize เลย ก็คือจะใส่เสื้อแบบ slim fit นะครับ เพราะแน่นอนหนุ่มๆหุ่นดีอย่างผมนะครับ ก็ต้องโชว์หุ่นใช่ไหมก็เลยชอบแบบเสื้อฟิตๆ แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบเสื้อ oversize แม่งแบบมีสไตล์อะแบบว่าเออใส่ชิลๆได้อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มันมาเท่าไหร่5,000มั้งก็ราคายังถือว่ากล ลางๆ ไม่ได้แพงมาก ถ้าจะไปซื้อเดี๋ยวไปดู Essential กันดีกว่า เพราะรู้สึกว่าตัวนี้มันจะมีกางเกงเข้านะ มีแบบ matching อ่ะ เออเดี๋ยวต้องไปดูละ
สุดท้ายครับ
จริงเหรอวะทำไมเร็วจังอะจริงๆมีหลายตัวนะ ขอให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็ของ Rip and Dip นะ อันนี้เป็นแบบช่วงที่ออกมาช่วงโควิดใส่แมสเลย <laughs> เอาจริงๆนะผมบอกเลยว่าเสื้อแพงๆอ่ะบางทีผมไม่ได้ซื้อเองนะ ผมได้เป็นของขวัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยคนเราไม่รู้จะซื้ออะไรให้กันนะก็เลยซื้อแบบเสื้อ designer shirt อะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนมากที่ซื้อเองก็จะมีแค่นี้นะครับ Uniqlo H&M Zara นะครับ ก็จะซื้อเองประมาณนั้น จริงๆตัวสุดท้ายที่ผมชอบเนี่ยจริงๆกำลัง weight ระหว่าง 2 ตัวนี้ แต่ว่าเอาเป็นเสื้อยืดดีกว่า ผมรู้สึกว่าเสื้อยืดคือแบบผมมากกว่า ตัวนี้เห็นจนชินตาแหละเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ 2 แบรนด์ที่ collab กันและที่ผมชอบทั้งคู่อ่ะมันเป็นของ Anti Social Social Club นะครับ collab กับ Gran Turismo แฟนรถทั้งหลายนะครับคงรู้จักเกม Gran Turismo แหละครับ คือเล่นกันตั้งแต่เด็กนะครับ มันเป็นเกม driving simulator ใน PlayStation เนี่ยมันเขียน ASSC Racing Team แบบเออเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยผมเลยแบบซื้อตั้งแต่วันแรกที่มัน release เลยนะ ก็คือสั่งกดในเว็บเลย หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบพวกเสื้อพวกนี้นะ ผมมีที่ซื้ออยู่นะครับ ชื่อ Vintage Store TH นะครับ ไปดูกันได้เดี๋ยวแท็ก IG ให้ อันนั้นลองไปสั่งซื้อกับเขาได้นะ ตัวนี้ก็ประมาณเท่าไหร่วะ 3-4 พันก็นี่แหละครับ 5 ตัวที่ผมเลือกมา
ชิลๆนั่นเลย แล้วเวลาคุณออกงานนี่ทำไงอ่ะ
เฮ้ย ผมก็อย่างนี้แหละครับ ผมออกงานนี้แหละ
ใช่คุณแบบไม่ใส่สูทไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
ผมมีสูทแต่เชื่อปะผมมีสูทแค่ตัวเดียวอะตอนเนี้ยที่ใส่ได้นะ
ไหนคอมขอดูหน่อย
โชว์สูทแต่ว่าสูทอยู่ไหนวะ ไม่ได้เตรียม สูทแม่งหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้น่าจะแบบ โดนแมวกัดไปแล้วมั้ง คือเป็นสูทสีเทาเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูดีกว่า คือจริงๆอ่ะผมมีสูทแบบว่าที่มันเป็น three piece ที่มันจะมี trouser ใช่ป่ะ มีเป็น vest แล้วก็มีเป็นแจ็คเก็ตใช่ป่ะ มีเป็นสูทอย่างเงี้ยที่มันจะเป็นเข้าชุดอยู่ตัวเดียว นอกจากนั้นคือผมซื้อแบบแจ็คเก็ต Zara อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้ไปไหนแล้วนะ คือไม่ได้ใส่นาน
อยากได้สูทเพิ่มไหม
อยากผมมาช่วงเนี้ยต้องออกงานบ่อย และสูทไม่มีเศร้าปะ
แม่อ้อนสาวไม่ซื้อให้
สาวๆครับ ผมมีแมวนะครับ
แลกกับสูตรครับ
ก็จริงๆผมก็มีเข็มขัดอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยหัวพวกนี้มันต่อเป็นเลโก้ได้นะ ก็คือถอดหัวแล้วก็เปลี่ยนสายอะไรอย่างงี้ได้ แต่ว่าแบบสีที่ผมใช้บ่อยก็น่าจะเป็นอันเนี้ยสมัยเรียนใช้นี้บ่อยมากดูดิจนแบบหัวถลอกมาแล้วหลุยส์วิตตองนะครับ แน่นอนนะครับ ซื้อหลุยส์วิตตองนี่เป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้เลยนะ พูดเลยว่ามันทนมาก Hermes ยังสู้ไม่ได้อะเชื่อป่ะนี่คือหัว Hermes คนก็คงคิดว่าแบบ Under Armour ป่ะ ใส่เข็มขัดแบบ Under Armour อะคือจริงๆมันมากับอันนี้ใช่ไหม
คุณสายแฟร์เนี่ย
คือเอาจริงเลยสมมติว่าคุณมีหัว Hermes อย่างเงี้ยเยอะแล้วใช่ปะซื้อจนไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วอะวันหนึ่งคุณเจอหัวอย่างเงี้ยเฮ้ยแปลกดีว่ะซื้อมาแล้วคือตลกกว่านั้นเว้ยอันนี้คือไม่เคยใช้เลยเว้ย
แล้ว
สายนี่ซื้อมา <laughs> โคตรเปลืองเงินน่ะสายใหม่เลยยังไม่เคยใส่เลยนะ ผมจำได้เลยผมซื้ออันนี้กับอันนี้มา ใส่สีอะไรดีครับ วันนี้แดงหรือฟ้าดีครับ
นี่ไงก็เดี๋ยวเข็มขัดฟ้ากระเป๋าฟ้าไปเลย
โอ้นี่คุณดีไซเนอร์นะเนี่ยคุณ stylish เหรอ นี่นะครับปกตินะครับ วันชิวๆนะครับ ก็จะใส่ Hermes สีฟ้านะ
เอ้ยคุณขอเป๋าฟ้านะครับ
ได้ครับ ได้สบายมากครับ
นี่ครับนี่คือตัวอย่างนะครับการ mix แต่แม่งไม่ match เลยครับ
วันนี้นะครับผมมี stylish มานะครับ วันนี้คอลเลกชันของเราก็จะเป็น Hermes เบาๆนะครับ
นี่
คือจะให้ผมใส่อย่างนี้ออกไปอย่างนี้จริงเหรอ
เอาตอนตัดสินใจซื้อครับคุณคิดอะไรอยู่ครับ
ผมคิดว่าผมอยากลองเปลี่ยนตัวเองครับ เพื่อที่ว่าผมอาจจะค้นพบตัวเองล้อเล่น คือเอาจริงพวกสายพวกอย่างเงี้ยมันสามารถ flip ด้านได้แล้วเป็นสีส้มเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ป่ะทีนี้ผมก็เลยคิดว่าแบบสีดำผมก็มีแล้ว สีเทาก็มีแล้วไม่รู้คิดอะไรอยู่ในหัวตอนนั้นนะนี่แหละครับสีที่ผมอยากได้ <laughs> ประมาณเนี้ยคนคงแบบคิดว่าเอ้ยผมขับซูเปอร์คาร์อะไรเสื้อผ้าจะโหดอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ครับผมใส่ Uniqlo ครับเพราะว่าเงินหมดแล้วนะครับซื้อรถหมดแล้วนะครับวันนี้ก็จะเปิดให้ดูประมาณแค่นี้ก่อนนะเสื้อผ้าที่ผมชอบแป๊บนะ
อุ้ย
โควิดครับ <laughs> คือเดี๋ยวผมทำอีก episode นะที่ทำเกี่ยวกับมาเปิดกูนาฬิกาดีกว่านาฬิกาที่ผมชอบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆน่าจะอยากดู
เราดูจากเสื้อผ้าพี่ Patrick แล้วน่าต้องพาไปช็อปแล้วล่ะ
ใช่ครับวันนี้นะครับผมจะให้ทีมงานผมเป็นสไตลิสต์ให้ผมแล้วกันเอ้ยแต่อยากได้แบบชุดแบบที่มันใส่ออกงานได้แล้วก็แบบนึกออกใช่สบายๆอย่างเงี้ย
เพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่ามีสูทตัวเดียวใช่ไหมเดี๋ยวเราหาสูทที่มันแบบว่าใส่ง่าย formal แล้วเขาเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแบบสบายๆไงเดี๋ยวไงเราพาไปช็อปกันดีกว่าครับถ้าคุณอยากได้ essential นี่
ไป W Essential ด้วย
โอเคได้งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปสยามวันนี้ไหมดีไหม
ได้ไปได้หมดอะ
แฟชั่นนะเนาะเอาสยามไหม
ไปใช่เหรอปกติไปประตูน้ำเลย
โอ้โหคุณเที่ยวยุคไหนนะ
ว้าวว้าวว้าว shit shit แม่ง alert เลยอะ
มันไม่พอใจอะดิไม่พามันไปด้วยอะ
อยากไปเหรอ
รอบที่แล้วคุณซื้อกุชชี่ให้เขาอะ
นั่นแหละคือสิ่งสุดท้ายที่มันได้แล้วล่ะ
เอา
มันบอกว่าหลังจากนั้นมามันอดมื้อกินมื้อเราเล่นนะครับผมเลี้ยงดูมันอย่างดีนะครับไม่เชื่อดูมันได้นะก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคเราไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ สยามวันนี้คุณจะพาผมซื้ออะไรเนี่ย
ก็ถ้าแนวพี่นะผมว่าไป Discovery ดีกว่ามีขับเซนวัน
แนวพี่มันต้องแนวไงวะ
ก็ดูดีแล้วก็ราคากลางๆเอาแบบว่าประมาณ 3-4 แสนนะวันนี้
โอเคโอ้ยถูกไปว่ะ
ชอบแบรนด์ไหนเป็นพิเศษป่ะ
เสื้อผ้าชอบ Zara ครับ
อ๋อชอบ Zara
คือเอาอย่างนี้เว้ยคอนเซปต์ของเรานะครับคือเอาชุดออกงานแบบชิลอะ
ผมมีแบรนด์ในใจผมละมันเป็นสูทที่ผมว่าเหมาะพี่มันมีทั้ง blazer แล้วก็มีทั้งแบบกางเกงคือใส่เป็นสแล็กได้แล้วก็ใส่กับเสื้อยืดอะไรเงี้ยจะได้เปลี่ยนบ้างคุณใส่แต่ขาสั้นน่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนบ้างดีกว่าคือแต่ก่อนนะผมมีความคิดที่อะไรรู้ป่ะจำได้เลยผมเคยฟังพี่ภูมิเขาพูดดีเจภูมินะครับถ้าฟังอยู่ไอดอลผมนะพูดเลยหลายๆเรื่อง
นั่นแหละครับ
<laughs> คือไม่เขาเคยพูดว่าสมมติว่าเราขับรถดีๆใช่ไหมเราไปจอดรถแล้วเราลงจากรถมาแล้วแต่งตัวธรรมดาใส่รองเท้าแตะคนจะมองว่าแบบเอ้ยเราติดดินใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราขับรถแบบธรรมดาแต่แต่งตัวดีไซเนอร์ทั้งตัวเลยคนก็คงมองเราว่าแบบเอ้ยไอ้นี่แม่งใช้เงินเกินตัวว่ะเข้าใจป่ะ
อืม
คือผมเองก็มีแบบสิ่งที่แบบผมชอบในชีวิตผมใช่ปะมันมีหลายอย่างมากผมชอบนาฬิกาก็ชอบรถแน่นอนชอบลำโพงชอบสะสมเกมชอบสะสมหนังอะไรอย่างเงี้ยคือแค่รู้สึกว่าแบบเมื่อเรา passionate เรื่องอะไรสักอย่างอยากจะให้รู้ว่าแบบเรา passionate แค่เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมีชอบอะไรอีกวะนี่ยังนับไม่ครบมะเนี่ยมันมีอะไรอีกวะที่พี่ชอบอ่ะ
ผู้หญิงใช่ผู้หญิง
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วอันนั้นโตหมดตูดเลย พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นผู้หญิงดีๆเขาจะช่วยเราหาเงินนะครับ
แล้วชอบไหม
ชอบ
อ๋อโอเคโอเคชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบไหน
เอาจริงผมไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวเยอะนะ
ชอบแบบน้อยชิ้นอะไรเงี้ย
โอ้ยอันนั้นแน่นอนเยอะในที่นี้คือไม่ใช่แบบมาคาเชีย
หุยผมเรียกคาเทีย
เฮ้ยมันอ่านว่า Cartier
กาเจีย
แล้วก็พวก Bulgari อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมที่แบบที่ใส่กันมาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยคือเออใช่ลืมไปผมไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวเยอะใช่ปะแต่อย่างน้อยให้มีนาฬิกาแบบนึกออกใช่ไหม
อ่า
ให้มันดูมีคลาสอะสมมติว่าจริงๆแล้ว you แต่งตัวเสื้อยืดมากางเกงขาสั้น แต่ขอให้แบบมีนาฬิกาที่แบบสวยๆสักเรือนมันจะดูคลาสมากเลย เช่นถ้าแบบ Rolex อย่างเงี้ยตัวหน้าฟ้าไอตัว OP หน้าฟ้า พูดเลยถ้าผู้หญิงใส่มานี่แบบเออคลาสอะอย่างอื่นไม่ต้องนะ save อย่างอื่นนะไม่ต้องไปเสียเงินอะไรกับอย่างอื่นนะ
อ่า อืมถ้าเขาไม่มีอ่ะ
จะซื้อให้
นี่สายเปย์ด้วย
โอ้ my god โคตรเปย์เลย อ๋อแล้วก็อีกอย่างคือผมชอบผู้หญิงแต่งหน้า โอเคว่าไม่ใช่ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่สวยหรืออะไรนะ โอเคบางทีผู้หญิงบางคนหน้าสดก็สวยนะ แต่เพียงแค่พอแต่งหน้าแล้วมันเหมือนมันคือ finishing บนเค้กอะเออไม่ได้พูดถึงว่าแต่งหน้าจัดนะ
เออถ้าสมมุติแบบว่าผู้หญิงอะอยากซื้อของให้พี่แพทริกสักชิ้นหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกว่าประทับใจกับอะไรมากที่สุด
Lamborghini
โอ้โห
ใครจะไปซื้อ
นี่ก็โอ้โห
ถ้าเขาถามว่าแบบอยากได้อะไรเป็นของขวัญอย่างเงี้ย
อยากได้อะไรอยากได้อะไรอยากรู้
จะบอกเขาว่าอยากได้อะไร accessory ในร่างกาย
เออ
แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอต้องมีเครื่องแต่งกายใช่ปะ
เออ ใช่
เชี่ยอยากได้ก็แพง
เอาพูดมาเลยอยากรู้อะไรอะ
เชี่ยอยากได้นาฬิกา
เอานาฬิกาโอเค
จริงๆครับผมก็ไม่ได้อยากขออะไรเยอะแยะนะ แค่แบบ
เดโตน่าสักเรือน
โอเค อันนั้นน่ะดี อยากได้ Daytona Platinum นะครับ คือไม่รู้ว่าเป็นนาฬิกาในฝัน ซึ่งผมเองก็ไม่ได้อยากจะขอที่บ้าน ผมจะซื้อด้วยตัวเอง
อ่า
งั้นเขาฝันต่อไป
ฝันแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยแล้วตอนมีแฟนมี moment ที่แบบถ้าซื้ออันนี้ให้เฮ้ยเราซื้อเผื่อแฟนด้วยดีกว่าอะไร
อ๋อนั่นมี
นะคือแบบอยากให้แบบใส่ด้วยกันในวันเดียวกันอะไรเงี้ย
นี่จำได้อยู่แต่ก็ไม่ได้เสื้อผ้าแพงอะไรมากมายนะ แต่ว่ามันเป็นความน่ารักอะรู้สึกว่าแบบแม่งใส่คู่กันแล้วแบบเดินไปแล้วแบบโอเครู้แล้วคนนี้มากับคนนี้
เออ เออ ส่วนมากให้ใครเลือกเขาเลือกหรือเราเลือก
เอาจริงเสื้อผ้าผมไม่ค่อยเป็นคนเลือกนะบางทีแบบว่าผมมีแฟนก็อยากให้เขาแต่งตัวให้เราด้วย
อ่า
ไม่เราออกข้างหน้าดิใช่ปะออกนี่เหรอ
นี่
โอเค
เดี๋ยวเราไปสยามเนี่ย
เออ
ออกพระรามเก้าน่ะ
ใช่เหรอข้างหน้านะ
แล้วมันออกนี่ปะวะ
ไม่ออกขึ้นนี่แหละเฮ้ย
ก็บอกแล้วโอมเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันผมขึ้นทางด่วนหลายรอบแบบรวยจัดอะครึ่งชั่วโมงอีกแล้วแม่งเวลากลับมาครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
346 minutes later.
ประมาณนี้ก่อนเราไปดูทางก่อนตอนนี้ออกอนุสาวรีย์ชัยละ
ตอนนี้ถึงกันนะครับ จะไปร้านไหนโอม
เดินดูที่ Discovery ดีกว่าค่อยๆดูไปผมว่ามีหลายแบรนด์ที่อยากให้พี่ลองไปเลือกดู
เราจะเดินชิวๆนะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรมาก
ตามร้านอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยให้ถ่ายอยู่แล้วไว้
ถ่ายได้
คุณเคลียร์อีกแล้วเหรอ
มาผมเคลียร์ให้หมดนะครับ ผมรู้จักคนเยอะ
เขารู้จักคุณปะ
รู้จัก ได้ปะไป
เฮ้ยคุณนี่ลายไฟ ลายไฟ
ผมว่าผมเกิดมาเพื่อนี่แหละครับ เฮ้ยจริงๆอันนี้แม่งสวยว่ะ
Fear of God ด้วย
ของแพทริกไม่มีอ่ะ
ไปต้องซื้อ2ตัวแล้วล่ะ
เชนนี่คุณก็ยุดีจังเลยนะเหมือนได้เปอร์เซ็นต์
ก่อนได้
ลองก่อนดีกว่า
เพราะว่า
ลองได้ครับห้องลองอยู่ด้านนู้นครับเดี๋ยวเอานิ้วทิ้งกันดีกว่า
ไป เอาน้ำมาผมถือฮะ
thank you
คุณมีเสื้อไหมเนี่ย
ใช่มันเหมือนมันจะมาเป็นเซตนะผมมีเสื้อมีสาวซื้อให้นะครับซื้อให้แต่เสื้อนะครับพูดเล่นพูดเล่น
ไปลอง
5 minutes later.
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคไหมครับ
ว่าโอเคนะแม่งมีแบบ essential ตรง
เปลี่ยน
dick
ขอดูเป็นโซเชียลหน่อยครับ
โอเคหมดไปแล้วครับหนึ่งอย่างทำไมหนึ่งอย่างแม่งแพงจังวะ แล้วมีกี่อย่างที่ต้องไอ้นี่เนี่ย
เต็มอ่ะ ไม่น่าใช่แนวคุณนะนี่
ฮะ
ไม่ใช่นะนี่อะไรป่ะเอาไปที่บ้านป่ะ
อะไรวะ
เนี่ยตัวตา
เท่ว่ะอยากได้ว่ะอยากรู้เท่าไหร่
โอ้อันนี้
ตัวนี้30,000เป็นไงผมตาถึงมะแล้วก็มีเหมือนกัน
เป็นของอะไร
เท่ดีว่ะ เฮ้ยนี่ชอบมาก <laughs> หรือว่าคืออะไร
ดู เอาปะล่ะ
<laughs> ช่วงนี้ผมมีเงาๆเลยนะครับเท่ว่ะ
เป็นแบรนด์ที่คุณชอบเนี่ยผมว่าต้องมีติดบ้านอันนี้เท่าไหร่
อ๋ออันนี้ไม่ขายครับ
อ๋อ
ไม่ขายเดี๋ยวไป ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
อะไรก็เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าไอ้เมื่อกี้นี่ไอ้ Rip and Dip อันเมื่อกี้ที่มันเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะกระป๋องเหรอ <laughs> เขาบอกว่าไม่ขายนะครับแต่ว่าเขาจะยอมแลกกับนาฬิกา คุ้มไหม
ให้ทั้งร้านเลย
ไอ้ทั้งร้านเลย โอเคโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
สมัยก่อนแบบเรียนมหาลัยต้องมีคนใส่อย่างงี้ไปเรียนซึ่งไม่ใช่ผมนะคือรู้เลยว่าตัวหนึ่งแบบแพงอ่ะ20,000นะ
ไม่รู้อ่ะ
โทษนะครับเสื้อตัวนี้เท่าไหร่ครับ 21,900
อ่ะตัวหนึ่ง
ชิวๆไหม
เออ
ว่าไว้ใส่เล่นฟิตเนสอะไรเงี้ย
โอ้โห เนี่ยสูตรอย่างเงี้ยได้ไหม
เราลองใส่ให้ดูดิ
ไม่เหมาะอ่ะไม่เหมาะไม่เหมาะ
มา
ไม่รู้ ผมว่าไปดูอีเซ่ดีกว่า
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่อีเซ่กันเขาบอกว่าสูทที่นี่สวย
ใช่
ลองเข้าไปดู
เหมาะกับคุณแน่นอน
จริงเหรอ
ผมมั่นใจคุณจะต้องชอบ
โอเค
แต่เราไม่แน่ใจว่าข้างในเขาให้ถ่ายได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองถ่ายไปดูนะครับถ้าไงก็เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้
เฮ้ยมี
ลองคุณลองเลยชอบไหมภาพเนี่ย
ชอบนะจริงๆรู้สึกว่ามันแบบรู้สึก loose อะแบบมันไม่ได้แน่นเกินไปไม่ tight เกินไปแล้วแบบ
อ่ะลองใส่ดู ลองพี่ลองโพสนะ ลองไปดูกระจกนู้นนะกระจกอยู่นู่น
เหมือนเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะ
อืม
หนาวจังเลย แบบสบายดีว่ะใส่ได้ แต่อย่างนี้แบบสบายอย่างนี้แบบใส่ออกงานอะไรอย่างเงี้ยนะ
ชอบปะล่ะ
ชอบ
เห็นไหมแก๊งอ่ะนี่
แก๊งยังไงวะ แต่แม่งดูแบบได้เลยชอบเอา
เออต้องงี้ดิ
เอา
เป็นไง
แม่งดูคเรียนเนี่ย
เกาหลีเกาใจ
โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนกลับกันโอเคเอา
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยเนี่ยนะ
อันนี้ต้องมีสีเทาด้วย
สีเทา
อ่าเรียบร้อย
ต้องมี
ไม่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อุ้ยเขายังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เปล่า
เฮ้ยจริงๆใส่อย่างงี้ก็ดีนะ
เออใส่อย่างนี้ก็สวยนะ
เออ
นี่ต้องงี้
โย่เชีย
ต้องอย่างนี้
เชียเท่ว่ะ
เท่ดิ
เฮ้ยนี่คุณเลือกแบรนด์ใช้ได้เลยเนี่ย
อ้าว
ใส่ดิ
เฮ้ยแต่อย่างนี้แบบสวยอะแบบเดินเมืองนอก
เออดีนะเนี่ย
เดินเมืองไทยก็ได้
เดินแบบเงี้ยนะ
เออเปลี่ยนแล้วอ่ะช่องเราเติบโตแล้วอ่ะ
เอาตัวเดียวไปก่อนนะงั้น เพราะตอนนี้คือติดเรื่องเงินนะครับ วันนี้นะครับก็ถ่ายชิวๆนะครับมาซื้อของกันอะไรอย่างงี้ชิวๆก็อยากจะปิด vlog เป็นเท่านี้เดี๋ยวรอถ้าเกิดว่าปลายปีได้ไปเมืองนอกนะก็เดี๋ยวมาซื้ออีก แต่ถือว่าโอมเลือกได้ดีนะพี่เซ่นี่ปกติผมไม่เคยซื้อเลยนะซื้อสูทมาชุดหนึ่งแล้วก็กางเกงนะก็ปิด vlog ประมาณนี้นะครับไงขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบไงฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe นะครับก็กินข้าวอ่ะแล้วโอเค